ครับมาอาเขตกันในแมปใหม่ที่เขาเพิ่งเข้ามานะครับผม เป็นเมืองใหม่นะผมก็จะยิงไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่รู้ภูมิประเทศนะครับ เดินไปเรื่อยครับเจอก็ยิง ก็รออยู่แล้ว อ่ะ เฮ้ย โอ้เต็มเลย เพื่อนยิงอีกอ่ะ นี่ไง ตามตูดไปได้ยินเสียง นี่ยางระเบิด นี่ไง อีกตัวนึง บนด้วยโอ้โห ข้างบนด้วยนะ ขึ้นไปเลยงั้นอ่ะ เอ๊ะ เพื่อนเรา เอาหัวเลย งงครับแมปใหม่ แทงให้เพื่อน นี่ไง ซับซ้อนน่าดูนะสถานที่ เราไปทางขวาดีกว่า ข้างล่างดีกว่า บนอ๋อเพื่อนยิง นี่ ราวแรกเป็นของเรานะครับผม ปาไปก่อน <laughs> ไม่รู้ตรงไหนตรงไหนจำไม่ได้ ส่วนใหญ่จะไปเจอกันตรงนี้ อี ชั้นสองยังไงก็ชนะ ตกใจ อ๋อเพื่อนยิง นี่ มันก็ศัตรู ข้างบนเหรอเพื่อน นี่ ตรงไหน นี่ไง ตัวหนึ่ง ส่วนจะหมดแล้ว ไหนเพื่อน อะไรอะ โอ้ เข้าหัวเลย เสียงเครื่องบินก็ ช้าเหลือเกินนะครับเครื่องบินเสียงมันดัง เพื่อนโดน พางงหมดแล้วเพื่อน รีเฟกเราสู้คนหนุ่มไม่ได้เรามันแก่แล้วเนาะ โอ้ตาก็ฟางมองไม่เห็นอีก รำคาญเสียงเครื่องบินนี่แหละ แค่นี้ก็ไม่แทบจะไม่ได้ยินละ นี่แน่ คือเดินมั่วนะ จำช่องทางไม่ได้ เออ เพื่อนเอาเองเพื่อน เสร็จพอดี โอ้ นี่แหละ อยู่นี่เพื่อน โอ้โหเยอะจังอะ เครื่องบินนี่มันบั๊กหรืออะไรเนี่ยโอ้โหเสียงดังเกิน ถ้าไม่มีใครเล่นแล้วข้างล่างจะไปอยู่ข้างบนหมด จบตรงไอ้ป้อมสูงนั่นนะ คือผมไม่ได้ยินเสียงเลยอะเสียงเครื่องบินกลบหมดเลย โอเคจ๊ะเอ๋ ชนะก่อนอ่ะ โอ้โหงงทาง